สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับทำแอนิเมชันนะครับ ด้วยโปรแกรม Animate นะครับ วันนี้เราจะมาลองทำรถนะครับวิ่งแบบง่ายๆกันนะครับ ขั้นแรกนะครับเพื่อนๆต้องทำการติดตั้งโปรแกรม Animate ก่อนนะครับ หน้าตาโปรแกรม Animate จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แดงๆนิดนึงนะครับ จากนั้นเราสร้างไฟล์นะครับ กด new นะครับ เราก็จะเลือกขนาดนะครับ ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่ ผมเอาขนาด standard นะครับ กด create นะครับ อ่าโอเคนะครับ เราก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ เป็นดำๆนะครับ เราจะเริ่มด้วยการ สร้างรถวิ่งใช่ไหมครับ เราจะเริ่มด้วยการสร้างล้อนะครับ ผมก็เอากลมๆมานะครับ จากซ้ายมือของเรานะครับ สร้างกลมๆมา กดชิปค้างไว้นะครับ เพื่อให้มันเป็นรูปทรงแบบปกตินะครับ เราก็สร้างล้อนะครับ ล้อรถ ก็สร้างล้อรถมานะครับ แบบง่ายๆนะ ไม่ต้อง อ๋อผมจะต้องลบเส้นออกนะครับ ก็คือกดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เอาเส้นออกไปนะครับ เปิดนะครับ เราก็จะได้ดำๆแบบนี้มานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเอาอีกรอบ โอเคนะครับ เราได้ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้สวยนะ เป็นคอนเซ็ปต์นะครับ เราจะทำให้เคลื่อนไหวได้ยังไงนะครับ ให้เราคลุมดำนะครับ คลิกขวา เลือก convert to symbol นะครับเอามานะครับ ตั้งชื่อ symbol ให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเป็นอะไร มันก็จะมี type ให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือก type ที่เป็น movie clip นะครับ กดเข้าไป กดโอเคนะครับ เราก็สามารถเคลื่อนไหวได้แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อเข้าไปใน symbol นะครับ จากดูดูข้างบนนะครับ มันจะมี symbol อยู่เห็นไหมครับ จากนั้นเรามาดูที่ไทม์ไลน์ของเรานะครับ ผมไปที่ไทม์ไลน์ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ คลิกขวาครับ เลือก motion tween นะครับ เพื่อนๆจะเลือกเป็น คลาสสิกหรือว่า motion ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำนะครับก็คือวงกลมเนี่ยอยากให้มันเป็น motion นะครับ มันง่ายกว่านะครับ กด motion ครับ กดโอเคนะครับ สังเกตดูมันยังไม่เคลื่อนไหวนะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กไอ้กดกดตรงนี้ครับที่ว่างๆนะครับ อันไหนก็ได้อันหนึ่งสัก keyframe หนึ่งนะครับ จากนั้นไปขวามือของเราครับ ไปที่ rotate นะครับ เราเลือกอ่าตัวนี้ครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนาฬิกาอะไรได้หมดปุ๊บนะครับ เราก็จะวิ่งได้ไหมครับ อ่า มันจะหมุนแล้วนะครับ นี่จากนั้นเรากลับมาที่ scene ครับ scene หนึ่งของเรานะครับ แล้วก็ ทำการ สร้างตัวรถครับ ตัวรถของเรานะครับ เราจะเอาสี สีเขียวนะครับ สมมติสีเขียว เปิดนะครับ ทีนี้บัง เราก็จะสร้างรถแบบง่ายๆกันนะครับ ไม่ได้ยากมาก อ่า สร้างกระจกหน่อยนะครับ กระจก โอเค สมมติว่ามันเป็นรถแล้วนะครับ <laughs> มันคล้ายๆรถหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ จากนั้นนะครับ เราล้อของเรามาแบบนี้นะครับ ล้อ นะครับ เราทำให้มันเล็กนะครับ โดยการย่อให้เล็ก โดยใช้ตัว Q นะครับ หรือว่าตัว อ่า transform นะครับ แล้วก็ล้อมาใส่ครับ Ctrl C Ctrl V วางได้เลยนะครับ แบบนี้ได้เลย ง่ายๆนะครับ ลองทดสอบดูโดยการกด Ctrl Enter นะครับ อ่า ตอนนี้รถเรายังอยู่แบบนี้นะครับ อ่า เราจะให้มันวิ่งนะครับ ทำไงเราให้เราทำการคลุมดำแบบนี้ครับ ปิดทั้งหมดทั้งรถนะครับ ต้องการให้เคลื่อนไหวนะครับ คอนเซ็ปต์มันก็คือต้องทำให้เป็น symbol ก่อนนะครับ symbol อ่า กดโอเคเลยครับ ปึ๊บนะครับ เราก็ทำการอะไรนะครับ เราทำการ ลากรถออกไปก่อนนะครับ ผมไปที่ layer ประมาณ อ่า แปดสิบ นะครับ อ่า keyframe แปดสิบ นะครับ กด เอฟ ห้า แบบนี้นะครับ คลิกขวานะครับ เลือกคลาสสิกบ้างนะครับ ถ้าเป็นคลาสสิกเนี่ย อ่า ถ้าเป็นคอนเซปต์ที่ผมแนะนำก็คืออาจจะต้องเป็นแนวทางตรงนะครับ เป็นการสร้างการเคลื่อนไหวแบบง่ายๆนะ คลาสสิก ผมก็เลือก เลือกที่ layer สุดท้าย เฟรมสุด keyframe สุดท้ายนะครับ ลากรถออกมาครับ ลากรถออกมาปื๊ดแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ เราลองทดสอบดูครับ เราก็จะมีรถ รถแล้วนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับ เราลองเดี๋ยวเราสร้างถนนให้ให้เขาด้วยนะให้รถนะครับ ถนนผมสร้างถนนสี สีทองก็แล้วกันนะครับ สีทอง โอเคผมสร้าง layer ใหม่อีกหนึ่ง layer นะครับ เป็นไว้ข้างบนไว้ข้างล่างนะครับ ผมก็สร้างถนน นะครับ อ่า ลองดู เห็นไหมครับ มันก็จะทำการ เรียบร้อยเห็นไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับ ถ้าสงสัยยังไงสอบถามได้นะครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ